ธงไทยธงไทย พามาไสบุบ่รู้จัก เราบอกว่าเราเห็นธงไทยทุกคน สวัสดีทุกคนตอน ตอนบ่ายๆ What time darling? Now what time?
One, fifty minutes past one.
Fifty ประมาณบ่าย เราว่าเราเห็นธงไทย คนไทยต้องมาอยู่นี่ เราก็เลยพามาเบิ่ง แต่ว่าได้ยินเสียงพระพระสวดมนต์อยู่ทุกคน ไปเบิ่งข้างในเลยเด้อค่ะ อ๋อ อ๋อ เป็น เพิ่นมีงานอีหยังเนาะ
ขอกราบ
ต้นหนู
ครูสาครสันติวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาวิสโรธโนสัญญาราม รูป
อ๋อ
คราวนี้ก็
พิธี same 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 we go
เป็นโอกาสอันดีที่เราทั้งหลายได้มาร่วมกัน
today.
นะครับเป็นมหาศีลธรรม
Yeah เพิ่นเป็นพิธีทอดกฐิน
ได้ถวายผ้าไตรแก่
มาแบบบ่รู้เด้อพี่น้อง
ผู้อยู่ในงานสาทวดไตรมาสสองเดือน
ลองไปถาม
ฉะนั้นในช่วงนี้เป็นเทศกาล
มา มาแบบบ่ฮู้ว่าเขามีงานหยังเด้อทุกคน
ปลูกข้าว
มาเบิ่งอาหารไทย
ศรัทธาญาติโยมสาธุชน
ต้องถาม ต้องถามเขาก่อนว่าเขา
ฉะนั้นผู้ได้ให้อาถือว่าได้ให้อายุให้วรรณะให้สุขะให้พละ
อ๋อ อันนี้เขา
ให้ปฏิภาณ
มีใครสั่งไว้ป่ะ
ผู้ให้ผ้าชื่อว่าให้ผืน
sale sale
ผู้ให้ประทีปชื่อว่าให้แสงสว่างผู้ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข ผู้ให้ธรรมะชื่อว่าให้
พี่คะ อันนี้เขาขายใช่ไหม
ขายครับอันนี้ขายครับ
อ๋อ อันนี้สำหรับขาย
ภาพ
อันนี้เขามีงานอะไรอะคะ
พระมหาโม สันติ
อะไรครับ
เขามีงานอะไร
เทศบดี
คืนนี้เหรอหรือว่ายังไง
ขออ้างเอาคุณพระศรี
วันนี้
ก็มีเนี่ยครับ
รัตน
อันนี้เป็นงานทอดกฐิน
งานทอดกฐินครับ
พระสงฆ์
อ๋อ มาแบบไม่รู้ไปวัดโน้นไปที่โน่นอ่ะ
ได้ร่วม จงดำรง
ไปที่ไหน
วัดพุทธพุทธโส
สมบัติ เป็น
อ๋อไปที่วัดมา
ธรอ่ะ ใช่
อ๋อ
ใจ
ที่วัดมันเล็กอะครับดูดิ
ล้วนนำโดยตัวพระญาติโยม
อ๋อ ที่วัด
เราต้องมาเช่าลูกคอเขา
แต่ความสุขความเจริญ
อ๋อที่วัดเล็กก็เลยมาจัดที่นี่เหรอคะ
ครับผม
อย่าได้ขัดข้องในเวลา
แล้วมีอีกทีหนึ่งวันที่เก้าเหรอ
อย่าได้ติดขัดในเวลาทำ
วันที่เก้าที่วัดอีกวัดหนึ่งของซาร่าครับ
ขออำนาจคุณพระพุทธรัตนทุกเป็นสุขสิริศักดิ์เป็น
อุปซอล่า
จังหวัดนี้เหมือนกันนะฮะ
ฐานขอ
แต่
อ๋อ
อำนาจพระธรรมรัตน์จักรพาลให้สุขสรา
เป็นวัดพระอาจารย์เอ๋ แล้วก็
อ๋อคือ คือวันนี้เขาก็มีงานทอดกฐินแต่ที่นี่
ไป ขออำนาจพระ จักร
ครับ
และวันที่เก้าที่โน่นวัดพุทธโสธรอุปซอล่าเหรอคะ
โรคให้เสื่อมโศกสิ้นทุกข์ มีแต่สิ่งสดใสขออำนาจพระไตรรัตน์กำจัดภัย
ไม่ครับอีกวัดหนึ่ง อันนี้วัดพุทธโสธรอุปซอลาครับ
เหรอ
บันดาลสุขทุกท่าน
ส่วนอีกวัดหนึ่งผมจำไม่ได้วัดป่าใหม่สัจวาสอะไร
เทินเจริญพร
อยู่ตรงไหนอะคะ รู้จักไหม
ผมก็ไม่รู้ครับผมไม่ได้อยู่ที่นี่
ขอให้ทุกท่านนะถึงพร้อมด้วย
อ๋อ
แต่ก็
มนุษย์สมบัติคุณสมบัติทิพย
มันมีอีกอะฮะ
ไม้เท่าไหร่อะ
มันมี
สมบัติและ
คะ
ไม่สามร้อยครับ
สมบัติยิ่งยิ่งขึ้นไป
อ๋ออันนี้ล่ะ
นาหมูเท่าไหร่นะ
เออ
สี่ไม้ร้อยครับ
อ๋อ
อ้าวค่อยบ่มีเบอร์เจ้า
สาธุ darling say สาธุ สาธุ สาธุเฮาสิทันบ่ Today have same same but we don't know. Yeah. สาธุ สาธุ อ๋อครับ เป็นงานกฐินแต่ว่ามาแบบบ่ฮู้เด้อค่ะพี่น้อง วัดพุทธโสธรเมืองอุปซอลา ประเทศสวีเดน
ตอนนี้นะคะ ยอดกฐินของเราเงินสดกันตอนนี้ได้ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบ
สาธุ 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 ทำบุญ ทำบุญ ทำบุญเมืองใดสาธุ darling สาธุ you say สาธุ สาธุ อันนี้คันเฮาทำบุญ เราไปทำตรงไหนคะ
ตรงไหนก็ได้เลย
อ๋อ ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ก็ได้
เพราะเดี๋ยวเราก็ไปเปิดตู้แล้วกันนะ
อ๋อ สาธุค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ค่ะ อันนี้คือ
อันนี้คือจะเอ่อสังฆทาน
เท่าไหร่อะคะ
เก้าสิบเก้าโคน
เก้าสิบเก้าโครน
ค่ะ เออ
one
อ่ะก็เมื่อกี้หยอดแล้วก็ทำได้อยากถวายท่าน
อ๋อ ก็คืออันนี้ได้ใช่ไหมคะแม่ โอ้ สาธุค่ะ หนูมาแบบไม่รู้ หนูนึกว่าวันที่เก้า อ๋อ สาธุบุญนะคะแม่
ค่ะค่ะ
darling
เนาะเอาสองชุดเลยเนาะ
ได้ใช่ไม่อยากร่วมกันด้วยกันได้ไหมคะแม่โอเคค่ะ
เออได้เมื่อกี้หยอดไปแล้ว
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวท่าน
take take pick two
อ่ะมานั่งมานั่ง
โอเค
Give to monk.
yes.